คสช.สั่งยกเลิกเวทีสัมมนาวิชาการร่างรัฐธรรมนูญฉบับกรธ.ปฏิรูปได้จริงหรือของนิด้าในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่ประธานกรธ.เตรียมจะร่นเวลาทำกฎหมายลูกเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปตามโรดแมปเดิมครับ จากเดิมที่มาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ในบทเฉพาะกาลของร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นกำหนดให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.ต้องจัดทำพรบประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นที่จำเป็นให้เสร็จภายใน แปด เดือน ซึ่งจะส่งผลให้โรดแมปเลือกตั้งเดิมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องเลื่อนออกไปก่อน และนี่เป็นที่มาของคำถามซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าทำให้เกิดอาการหงุดหงิดปรากฏผ่านสื่อโดยประธานกรธ.รับรู้ข้อกังวลนี้และเตรียมปรับกรอบเวลาหรือจะทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จำเป็นต่อการเลือกตั้ง ห้าถึงหก ฉบับก่อน
ที่ผมหงุดหงิดมาหลายวันเนี่ยคือคำถามเดิม สองปีมาแล้วถามตอบอย่างเงี้ยตอบอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งเงี้ยเต็มเลยไอ้คนที่หนึ่งถามคำถามนี้ใช่ไหมคำถามตอบไปแล้วนะพอไล่มาคำถามพอมาตรงนี้ถามคำถามแรกอะ พอไล่มานี่มันถามคำถามแรกอีก ผมควรหงุดหงิดไหมแบบนี้ นะ ถ้าท่านฟังคำถามที่เขาถามผมน่าจะรู้ว่าผมน่าจะหงุดหงิดได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
แต่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร ที่จะทำให้ไอ้กฎหมายที่จำเป็นในการเลือกตั้งเนี่ย มันออกไปเสียให้ได้ ภายในระยะเวลาที่มันจะอยู่ในโรดแมปของท่านนายก หรือ จะล่าช้าไป สิบห้าวัน ยี่สิบ วันอะไรก็ไอ้นั่นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ประธานกรธ.ยังแสดงความกังวลถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นหากความคิดเห็นนั้นไม่ได้เกิดจากการอ่านเนื้อหาอย่างครบถ้วน ส่วนกรณีที่คสช.ระงับการจัดสัมมนาวิชาการร่างรัฐธรรมนูญฉบับกรธ.ปฏิรูปได้จริงหรือของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าในวันพรุ่งนี้ ประธานกรธ.ยังไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่อการเผยแพร่เนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่คณะทำงานกรธ.จะขออนุญาตคสช.ล่วงหน้า ด้านนายบรรเจิดสิงคเนติคณบดีคณะนิติศาสตร์นิด้ายอมรับว่างานสัมมนาถูกยกเลิกจริงเพราะฝ่ายความมั่นคงมีความกังวลแต่เชื่อว่าการสั่งระงับจะส่งผลเสียมากกว่า พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้ทหารแต่ละหน่วยลงพื้นที่ทำความเข้าใจหลักการของร่างรัฐธรรมนูญที่มุ่งแก้ปัญหาทุจริตและความตั้งใจของรัฐบาลในการปฏิรูปประเทศซึ่งจะทำควบคู่กันไปกับกลุ่มนักศึกษาวิชาทหารที่จะช่วยชี้แจงเพื่อสื่อสารกับคนในวัยเดียวกันครับ